เรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยีสนุกได้ โดยเฉพาะถ้าเจอเพื่อนนะครับ คุณอภิรัตน์ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่จอน
วันนี้นำอะไรมาให้เราดูบ้างครับ
คอนเซปต์คือ sustainable for all ก็คือ sustain ทุกสรรพสิ่งบูธที่เนี่ยครับ จะเป็นบูธที่เราสามารถใช้ได้มากกว่าหนึ่งงาน
อือฮึ
เพราะว่าจะเป็นบูธที่เราสามารถเปลี่ยนตัว
อ่า
ซอฟต์แวร์และคอนเทนต์ได้หมด เพื่อให้เราไม่ต้องทำอย่างเงี้ยทุกครั้ง
ครับ
เพื่อลดขยะ เพื่อใช้วัสดุให้คุ้มทุนขึ้นเราแบ่งเป็น สาม ส่วนครับ ส่วนแรกคือ interaction zone เป็นส่วนที่อยากจะให้คนเนี่ยเขามาสัมผัสเทคโนโลยีได้โดยไม่ต้องกลัวมัน
อืม
ทำให้คนสามารถเข้าถึงมีน้องๆเนี่ยคอยอธิบายเทคโนโลยีด้วยภาษาง่ายๆ จริงๆแล้วอันเนี้ยมีเทคโนโลยีที่แบบมีแค่อันแรกในเมืองไทยเราเรียกว่า offline เอ็น แอล พี
อืม
ก็คือเหมือนกับ Siri ที่ที่อยู่ในอะไรก็ได้โดยไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตไม่ต้องมีคลาวด์เลย
อืม
ซึ่งอันนี้พัฒนาโดยหลักของเราเองเลยโดยคนไทยเลย แต่ว่าเรามาประยุกต์ใช้โดยการทำให้ก๊อกน้ำเนี่ยมันพูดคุยกับเราได้
เราใช้ระบบอ่า voice recognition ชนิดหนึ่งที่เป็นแบบการสั่งการ แต่มา adapt ให้เข้ากับ product ของทางเรา
ใช่ แล้วเป็นเป็น
ใน
voice recognition ภาษาไทยที่ไม่ต้องมีคลาวด์เป็นอันแรกของประเทศไทย
Why ทำไมต้องไม่มี cloud ไม่เข้าใจ
เพราะว่าบางครั้งมันไปอยู่ในที่ที่แบบไม่มีคลาวด์อ่ะ
อ่า
มันอยู่ใน ไอ โอ ที อ่ะ มันอาจจะไปอยู่ในห้องน้ำห่างไกลอ่ะ
ครับ
ที่ไม่มี ห้าจี ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ตอนนี้
มันต้องยังต้องสามารถพูดคุยกันได้
อยากจะงัดไปดูว่าจริง ๆ แล้วมันต่อเชื่อมจริง ๆ มันก็ต่อกับ ไอ โอ ที ภายในบ้านถูกป่ะ
ใช่ แต่ว่าตัวนี้เรารันอยู่บนคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กมากเลยเรียกว่า Raspberry Pi สมมุติว่าเราเป็นคนตาบอดเนอะเรามองไม่เห็นก๊อก
อ๋อ
เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องเอามือไปตรงไหน
โอเค
เราบอกไปเลยว่า ผมขอพูดใกล้หน่อยเพราะว่างานนี้เสียงมันเยอะมากนะครับ
เชิญครับครับ
เปิดน้ำ
กำลังเปิดน้ำแรงค่ะ
เย้กำลังเปิดน้ำแรง
ปิดน้ำ
ปิดน้ำแล้วค่ะ
อันนี้เป็น solution หนึ่งที่น่าสนใจมาก
ใช่
เยี่ยม
ครับเราก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องคลาวด์เพิ่มเติม
ครับ
ผมอยากจะพาไปดูผลงานที่ออกมาจากน้องๆ ที่มาฝึกทำนวัตกรรมกับเราแค่ สิบสาม อาทิตย์ น้องๆที่ศึกษาที่เราสามารถใช้ framework ของเราเนี่ยสอนให้เขาเป็นนวัตกรได้เลย และมีผลงานที่จับต้องได้เลย อันนี้ครับ เป็นหนึ่งในนั้น อันนี้เขาตั้งชื่อของเขาว่ามีพลัก เขาว่าจับจุดของสังคม อี วี คนที่อยากมีรถ อี วี แต่ดันอยู่คอนโด ปัจจุบันคอนโดไม่กล้าติด charger เพราะไม่รู้ว่าคนสักกี่คนจะจะขับรถแล้วมีชาร์จแล้วมี อี วี ใช่ไหมครับ เขาก็เลยบอกว่าในเมื่อคุณก็มี charger ติดท้ายรถมา มันแถมมากับรถแล้วเนี่ย แต่ปัจจุบันไม่มีใครยอมให้คุณเสียบเนี่ย
อืม
ทำไมผมถึงไม่สามารถทำ smart plug ง่ายๆเลยไปติดที่คอนโดคุณ คุณเอามือถือสแกนปึ้ง คุณเอา charger ที่มีท้ายรถเสียบได้เลย แล้วคนอื่นที่ไม่มีรถ อี วี จะเสียบดูดฝุ่น เสียบล้างรถก็ได้ อันนี้คือไอเดียที่ออกมาจากนิสิตนักศึกษา แล้วมาหัดทำกับเราแค่ สิบสาม อาทิตย์แล้วออกมาเป็นอันนี้เลย
เราได้เห็น something ที่เป็นเอ่อเรียกว่าการต่อยอดหรือว่าการเปิดโอกาส
ถูก
ให้กับน้องๆ มาสร้าง innovations
ใช่
Congratulations, man.